เมนูนี้คันบ่มีกล้วยครับ
แกงนึงใส่หมูอีกนี่คักอยู่เด้อใส่วัตถุดิบโอ้
คันผู้ใดใจบ่ดีเนี่ยห้วย เอามันคือบ่ลง
มันกันไข่ว่าต่ำกว่าสองแผงหรือสามแผงเป็นอย่างนี้ เห็นอย่างเราพ่อใหญ่บ้าน
สวัสดีครับบ่าวจับบ้านนาสวนมากินมาเที่ยวครับผมไทยอีสานบ้านเฮา มื้อนี้สิ ไข่ยัดใส่ครับผม
ไข่ยัดใจวะติ
งานเมนูไข่ไข่ยัดใส่ครับผม
ช่วงอยากกินยากแต่เนาะบ้านนี้เนาะ
ต้องกินยากจังหน่อยมื้อนี้เมนูนี้คันบ่มีกล้วยครับ คันบ่มีกล้วยยัดใส่ใส่เนี่ยโอ้ เฮ็ดยากอยู่สิบ่ได้กิน
อันนี้เป็นพระเอกเลยมันไม่กลัวนี่ มีวัตถุดิบเขามีใส่อ่อนหมู
ใส่ว่านครับผมใส่หมูนี่ล่ะใส่หมูมันสิมาเป็นพวงนะเฮาก็มารีดออกให้มันเป็นใส่ไปใส่มันนะครับ
เออ เออแล้วก็
ไข่ผมไข่ไก่
ไส้ เออ
ไข่ไก่เฮานี่ล่ะเฮาจะเอาตัวนี้ล่ะยัดเข้าไปในตัวนี้
เออ
อ่าเครื่องปรุง
เครื่องปรุงก็
กระเทียม
กระเทียม
พริกไทยเม็ดล่ะครับ
เออเอา
อืมไทยเม็ด เฮาก็สิใส่ขมิ้นน้ำจักหน่อย
อืมเอา
แล้วก็ นี่น้ำน้ำปลา
น้ำปลา
เกลือ ครับ ผงชูรสครับผม
เออเอาปรุงเลยบัดนี้
ทำนี่แหละครับ เอาเลย
ไปบัดนี้
เดี๋ยวกับปลอดไข่ก่อน
ไข่สิบหน่วยเนาะ
ใส่ชุดไว้ เครื่องปรุง พริกไทยกระเทียมนั่นนี่
พริกไทยกระเทียมเทลงไป
ใส่ลงไป มาแล้วก็คนใส่กันในทีแล้วครับ เอากับมาตักใส่ถ้วยครับ
เฮ็ดกินบ่ยากหรอกก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว
อืม
เป็นลักษณะนั้น
เอากับปอกใส่ลงไปไข่ลงไปครับ
เนาะ
เพื่อไปน้ำครับเพื่อเพื่อมันจะไข่
ไข่แตก
แมน
โอ้ยบ่แม่นมันมันมันไข่ขึ้นเตะ
แมนมันจะพองเลยเราต้องเพื่อไว้น้ำครับ
เออ
มัดก่อนครับมัดก่อนมันมืน กินยากอยู่เด้นี่กันผู้ใดใจบ่ดีเนี่ยห้วย
ดึกกับปลา
นี่กับป้าเด้นี่ครับ
อ่ามัน
มัดหัวไทยครับผม
เอาไปนั่นนี่
ใส่เสียงเลยมัน
ใส่ใส่ซึ้งเลยซึ้งกับข้างไว้เราเป็นบ่เนี่ย
ซึ่งทำแล้ว ขันอยากให้มันดีใส่ใบตะไคร้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวหอม
ให้มันหอมเตะมันสิบ่ระเบิดเตะ
นี่ครับ
เอาเดี๋ยวทาเบิ่งครับเปิดแล้วเจ้
ไปแล้วครับ
คือเป็นอย่างนี้ <laughs> ติดโทษว่าไง
มันกัน ยังไงล่ะมันไฟแห้งครับมันไฟแห้ง
โอ้ไฟแห้งแล้วมันมันตึงมันแตกมันบ่
เนี่ย งานมันตึงมันแตกครับเพราะเป็นนั้นครับ แก้ไขสถานการณ์
โอ้สรุปว่าต้องใส่ไฟอ่อนแล้วก็อย่าใส่อย่าใส่ให้มันเข่งแห้ง
คือแบบแบบของใส่หน่อยๆเฮ็ดขันเฮ็ดรวมๆไหม
เออ
นี่
โอ้ยบ่แม่นแตกเบิดติเนาะบาดนี้
หลวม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 มันเป็นจังซี่ครับ
<laughs> เอาจังซี่ก็กินได้คือเก่าแหละเนาะ
พอไปยังชิมมันก็แหละไม่เป็นยัง
เอาซิเบิ่ง
แซ่บก็แหละ
<laughs> โอ้
คนเราต้องมีผิดพลาดครับผม พอไปยังแซ่บก็
บ่แตก เป็นจังได
แซ่บเถอะเอาครอบครัวลองมาด้วย
แซ่บดิ
ว่ากว่าตัว เอาไปยัง
แซ่บดิ เดี๋ยวไปซิมอยู่บนก็ได้
เออ
โอ้ กามาสิออกแบบสวยงามครับ
เนี่ย
มันบ่แม่นติ
เฮาเฮาต้องเฮ็ดอันใส่หน่อยๆมันตึงเพราะถ้าตึงแล้ว
เออ
ใส่ว่าเพราะถ้าตึงแล้วมันเฮาไปย่างไหม
เออ อันนี้สรุปว่าสุกแล้วนี่
สุกแล้วว่าเลี้ยงสุกสุกแล้วครับ
ใส่มันกับบางเนาะใส่อ่อนเนาะ
แม่นใส่มันบาง
กินได้แล้วสับนี้ครับ
แม่นกินได้แล้วครับเพราะนั้นช่วยเหรอ
เอาไปเขาไปเบิ่งตอนกินเลยครับผม เมนูหยังเนี่ย
แบบนี้
อืม
โอ้ก็ใส่ระเบิดท่านแล้วกันแบบนี้ ใส่แตก
<laughs> ใส่แต่สิ
นี่มันตามจริงมันจะเป็นซี่ นี่ นี่ตามจริงมันจะเป็นซี่
โอ้จังสิ
แม่นไข่ยัดไส้เขาเอื้อน
โอ้มัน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 เห็ดไฟแห้งโพด
อืม แม่นไฟแห้ง
ทั้งทั้งมันตึงพร้อม
ไข่ยัดไส้
ลุกไปไหน
นี่นี่
ใส่แตก
นี่ต้องกินซุปไม่ไข่หน่อยไหม ไข่ยัดไส้เนี่ย
เอาเอากิน
มามาพี่น้องมา อันนี้ไข่ระเบิด ยังไม่เล็กครับ ตำแกง
กล้อง มามาพี่น้อง กองป่ายสุขุสุคน มามาอันนี้เขาเอิ้นเมนู <laughs> ใส่
เรียก เรียกมาเด็ด
ทีแรก ไข่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้
บานนี้กลายเป็น
ไข่ระเบิด
<laughs> ลืมเบิ่งครับผมลืมเบิ่งใจฮ้อนนะ
อ่า
บานนี้เพิ่นค้ามาตามมาแตงนี่
นี่ครับมันจะเป็นสิละ
บานนี้ไปเปิดเบิ่ง <laughs> เห็นแต่อาญาอยู่ในซึ่ง
เรียบเลย
<laughs> มันแตกก็เลยกลายเป็นนี่เลยครับ ทีแรกว่าสิย่างเอามาย่างมันบ่
อืมไม่เรียกว่าจะไม่ย่าง
เออ
เขาต้องใส่ ใส่หน่อยๆนะให้ใส่ให้พื้นที่ใส่หลาย
อืม อืมอืม
ๆมันเนื้อเป็นหนึ่งแล้วมันกาว่ามันพองโตกันยังไงกระดับแก๊สไว้ครับ เพราะเดี๋ยวก็มาย่าง
อืม
อันนี้ ตากล้องย่านนั่นได้กิน เร่งไฟเต็มที่
ครั้งนี้ก็ตำแก้วเซ้ยไปเลย บัด เอิ้นไปเบิ่งเบิ่งดู <laughs> ผลงานเจ้าว่าซั่น
เออแซ่บแซ่บเพื่อเรานะ
ครับ แซ่บคือเก่าเหรอครับผม มันบ่ได้ย่างซื่อเขาก็เฮ็ดมันเนี่ยแต่ว่าเขาเอาไปย่างที่นึงครับผม
อืม
ครับ ไอ้น้องยาย
ติดหนัง ไข่ยัดไส้
บางนำบ่กินน้ำเจ้ะ
ว่า มันจะมันจะกินง่ายๆได้พี่น้อง
อะไร ใจอ่อน ว่ามันใจแจ้ครับยำขาดอยู่
วัน
มันหยาบคือเก่าหั่นติ
บ้า
มา
พะยะ
มันหยาบ
ไข่ตุ๋นแหละไปมากเป็นไข่ตุ๋นเลย ฮะ ปานตังเขาไปเลย
หนีนี่เขา
มองอะไรละคิดว่า มันหลายจ้ะ ข้างเนี่ยหมอพระท่านฟดอยู่กับไส้แต่ไหมก็เป็นพลอยแย่ครับ
เอาเรียนบ้านในเปีย
ท่านจะไว้พ่อสิบสอบอยู่ว่าท่าน
เยอะ
มือเปิดเตาจะเบิ้ง
พ่อใหญ่วินออกไปว่าละมั้ง
โอ้ยภาพยนตร์โคเออกระเบือ
คุณ
หนัง
หอยบักม่วง
กล้วย
จ้ะ
มากินครับเอา สองคนเลยติดตะกวางเอา
แม่
เนาะ
มันนี้เพิ่นบ่สู้เพิ่นกินแต่เว้น
อืม
เครื่องใน
มันเยี่ยมมันเยี่ยมหนังมังเว้นหนังมันก็ยิ้มโดนแล้วครับเรื่องมึงแล้ว
ไข่
ไข่
ไม่ทำนั่นหล่ะ
สูตรในไข่ด้วยเหรอเนาะ
มันถึงงามมันถึงงาม บาดเนี่ยมาย่างบาด
มันคือบ่เพียงน้ำเสือเขาของว่า
เพียงได้ไหม เพียงอะไรเนี่ย
คือมันแดกคอจังไงก่อน
มันไหลไปแห้ง กำลังแตกน้ำมันบก
ใหญ่น้ำน้ำตะกอมือพอดีมันยังแตกคอดีน้ำไหลมันบ่แตกคอดีเขา
ว่าสามหลังบ่เขาจ้าเสีย
ครับ ว่า
ว่าเนี่ยเบิ่งเลยมัน บ่ไปหรอกคือว่ามันขึ้นมาว่าหนู ว่าหนูจะอยู่ว่าหนูสิมันแบบมันเมา มันไปรออยู่ว่านั่น
มา
เบิดอีดีต้น
เดี๋ยวไปนอนต่อทานที่มึงเหมือนเดียว
ลุ้นเอาทันที ครับ
ไปลืมบอกว่าเฮ็ดพอจริงๆว่า
<laughs> เจ้าก็ว่าสุกแล้วเอาไปเลยเด้อ
บ้านบ่แตก
บัดเบิ่งพี่น้องเอ้ยสุขูสุคนใจแตกกาดึง ครับ มื้อนี้บ่นักพักเด้อ
อ่า
มื้อนี้
มาลองมาดูละ กิน
มันเกิน ตั้งใจเกินกับเมนูใส่ระเบิดแล้วครับ
อืม
จำบักแตงแกงผักขี้เหล็กน้ำพริก
อืม
เมนูใส่ระเบิด
มา กินแล้วก็
อิ่มนะ มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายครับผมกะแนวกินกะ มีเหลือเนี่ยล่ะกินสองคนมื้อนี้
สองคนมา
กินบ่หลายนี่แต่ว่าแนวกินมัน
แกง แกงผักขี้เหล็ก ไข่ระเบิดครับ
แนวกิน
มันหลายกับตะไคร้กับแผงนึงเนี่ยใส่กับโลนึง
แนวกินหลายมื้อนี้โอ้ยเว้าเลยก็เห็นใจแล้วก็
เอาไหม เอาเลยตัว มื้อนี้ก็ ปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับมื้อนี้ก็ ไปก่อนครับผม
เอาลุย นี่ได้เอาส้มมันเหนียวเหนียวได้ให้ ลูกน้อง